กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel กันนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว deck กันอีกแล้วครับผม แต่ก่อนที่จะไปรีวิว ผมขอแจ้งนิดนึงครับผมก็คืออันนี้เป็น ID ใหม่ครับผม ผมเพิ่งสร้าง ID นี้เสร็จมาประมาณ 1 ชั่วโมงก่อนหน้านี้เองครับผมนะ และแน่นอนครับผมว่า deck ตรงส่วนนี้เนี่ยจึงเหมาะสมครับผมในส่วนของผู้เริ่มต้นเล่นใหม่มากๆเลยนะครับ โดย deck ที่ผมจะมารีวิวรอบนี้ครับผมก็คือ deck ในส่วนของ deck Eldlich นะครับผม Golden Lord ครับ ถือว่าเป็น deck ที่โหดมากครับผม โอ้พี่การ์ด UR SR เยอะขนาดนี้พี่เพิ่งสร้างจริงๆเหรอครับผมคำตอบคือใช่ครับผมผมเพิ่งสร้าง ID นี้มานะครับผมก่อนที่จะมารีวิว deck นี้ประมาณ 1 ชั่วโมงแค่นี้เองนะครับพอสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ทำการ craft deck นี้ออกมาเลยครับผมก็จะออกมาประมาณนี้นะ ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่า deck นี้ยังไม่ใช่จุดสูงสุดนะครับผมแต่ว่าแค่นี้ก็ถือว่าโหดแล้วครับผมในส่วนของผู้เล่นใหม่นะครับนะและ deck นี้สามารถจะต่อยอดในอนาคตได้โหดมากครับผมมาดูกันดีกว่าว่า deck นี้มีความสามารถอะไรบ้างครับ อย่างแรกครับผมอุระนะครับผมนะเมื่อมีเอฟเฟกต์การ์ดครับผมที่เกี่ยวกับการนำการ์ดจาก deck ขึ้นมือนะครับผมอัญเชิญ monster แบบพิเศษครับผมจาก deck นะครับผมหรือการนำการ์ดจาก deck ครับผมลงสุสานเราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากบนมือเพื่อให้เอฟเฟกต์นั้นไร้ผลได้นะครับซึ่งแน่นอนครับผมผมก็ craft มา3ใบเลยครับ ถัดมาครับผม Eldlich Dragon Lord ครับเอ้ยไม่ใช่ Golden Lord นะครับผมนะเราสามารถนำการ์ดใบนี้ครับผมและการ์ดเวทมนต์กับดักครับผมในมือของเรา1ใบที่ลงสุสานจากนั้นเลือกเป้าหมายการ์ด1ใบครับผมในสนามนะครับผมนำลงสู่สุสานเช่นเดียวกัน และเช่นเดียวกันครับผมเมื่อการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถนำการ์ดเวทมนต์กับดักครับผมที่เราควบคุมอยู่นะครับผมนำลงสู่สุสานและเอาการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือนะครับผมและหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยให้เราทำการอัญเชิญ monster เผ่าซอมบี้ครับผมจากบนมือนะครับผมนะเข้ามานะครับเมื่อเราทำสำเร็จปุ๊บนะครับผมจนกว่าจบ turn ฝ่ายตรงข้ามการ์ดใบนั้นจะมีพลังตีพลังป้องกันเพิ่มขึ้น 1,000 และไม่ถูกทำลายครับผมด้วยผลของเอฟเฟกต์การ์ดใดๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นใบที่โหดนะครับนะและเอฟเฟกต์นี้สามารถใช้งานได้แค่ turn ละ1ครั้งเท่านั้น ใบนี้แนะนำทำ3ใบนะครับผมต้องมี 3 ใบครับ และแกคิดครับผมก็คือ ทำลายการ์ด monster ฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดนะครับถัดมาครับผมใช้ได้ในช่วง main phase 1นะครับผมให้เราทำการเลือกรีบูทครับผม3ใบหรือ 6 ใบครับผมโดยการสุ่มนะจากความครับผมจาก Extra Deck ครับผมโดยจากนั้นเราจะทำการจั่วการ์ดครับผมเท่ากับจำนวนการ์ด3ใบครับผมที่ถูกรีบูทไปเอาง่ายคือถ้าเกิดเราเลือก3เราก็ได้จั่ว1ใบถ้าเราเลือกรีบูทเลือกรีบูท6ใบเราก็จะได้จั่ว2ใบครับและหลังจากที่การ์ดใบนี้ทำงานไปแล้วนะครับผมเราจะไม่สามารถจั่วการ์ดใดๆเลยครับผมนะ เอฟเฟกต์การ์ดใดๆก็ไม่ห้ามจั่วนะครับตรงส่วนนี้ ถัดมาครับผมอัญเชิญ monster ซอมบี้ครับผมจากในมือนะครับผมหรือ deck ครับผมเข้ามาในสนามในภาพตั้งป้องกันนะครับและแน่นอนครับผมเราต้องไม่ควบคุมในส่วนของ Eldlich Monster นะครับนะเราสามารถใช้การ์ดใบนี้ได้แค่ turn ละ1ครั้งนะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็ เราไม่สามารถเชิญ monster แบบพิเศษได้เลยครับผมนอกจาก monster เผ่าซอมบี้เท่านั้นนะครับและถ้าเกิดการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะครับผมเราสามารถที่จะแบบหนึ่งนะ โอเคครับผมเราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานครับผมจากนั้นเอาการ์ดเซตเวทมนต์กับดักครับผมที่เกี่ยวกับชื่อคำว่า Golden Land นะครับผมจากใน deck ครับผมเอาเข้ามาเซตได้ครับผมแน่นอนนะสามารถใช้งานเอฟเฟกต์ได้แค่ turn ละ1ครั้งเท่านั้นนะครับก็เป็นหนึ่งในการ์ดเอาไว้อัญเชิญ monster ครับ ถัดมานะครับผมให้เลือกทำการรีมูฟครับผม3ใบหรือ6ใบครับผมโดยเราสามารถจะเลือก move ได้นะครับผมนะจาก Extra Deck ครับผม จากนั้นเนี่ยให้เราทำการเปิด top deck ของเราครับผมเท่ากับจำนวนการ์ดที่เราทำการรีมูฟไปครับผมถ้าเราเลือกรีมูฟ3ใบเราก็เปิด top deck เรา3ใบนะครับถ้าเราเลือกรีมูฟ6ใบเราก็เปิด top deck 6ใบและเลือกการ์ด1ใบจากในที่เราเปิดหานะครับผมเอาขึ้นมือนะครับผมส่วนการ์ดที่เหลือให้เรียงกลับเข้าที่เดิมนะครับผมให้เราสามารถทำการเรียงระดับการ์ดได้นะครับและเช่นเดียวกันครับผมถ้าเกิดเราใช้การ์ดใบนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถจั่วการ์ดใดๆเลยครับผมนะหลังจากที่การ์ดใบนี้ทำงานไปแล้วนะครับเป้าหมายของการ์ดใบนี้สำคัญก็คือเอามาทำการ search หาการ์ดครับผมมันทำให้เราสามารถจะ search หาการ์ดเวทมนต์นะครับผมที่สำคัญนะครับผมนะหรือการ์ดกับดักที่เราต้องการนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Skill Drain นะครับผมหรือการ์ดอัญเชิญห้ามอัญเชิญแบบพิเศษปราสาทนะครับผมหรือในส่วนของ Golden Land นะครับผมก็ได้ทั้งนั้นนะครับบางงั้นใบนี้เนี่ยจึงเอามาใช้ในการ search หา key card ครับ ถัดมาครับผมเวทมนต์ field นะครับผมนะไม่ใช่เวทมนต์ field เวทมนต์ต่อเนื่องครับผม turn นี้เราจะไม่สามารถสั่งโจมตีได้เลยครับผมนอกจาก monster เผ่าซอมบี้เท่านั้นนะครับ และเราสามารถใช้เอฟเฟกต์การ์ดใบนี้อย่างละ1ครั้งเท่านั้นต่อ turn นะครับเอฟเฟกต์แรกครับผมจ่าย life point 800นำการ์ดในส่วนของ Elite Monster ครับผมหรือในส่วนของการ์ด Golden Land ครับผมเวทมนต์กับดักนะขึ้นมือนะครับอย่างที่2ครับผมเมื่อการ์ดใบนี้ตกลงสุสานนะครับผมจากโซนเวทมนต์กับดักนะเราสามารถเลือกการ์ดของ Elite Monster หรือ Golden Land เวทมนต์กับดักจากใน deck นะครับผมเอาลงสุสานนะครับก็เอาไว้ถมของอะไรครับหลักๆเลยครับ ถัดมาเป็นการ์ดใช้ในการอัญเชิญ monster แบบพิเศษครับผมซอมบี้ครับผมจากในมือนะครับผมหรือจากในสุสานนะครับและเช่นเดียวกันนะครับผม หากเราไม่ควบคุมมอนส่วนของ Elite Monster ครับผมก็ สามารถอัญเชิญ monster แบบ Elite Monster ครับผมเข้ามาได้นะครับ และก็ถัดมานะครับผมนะ เราไม่สามารถเชิญ monster แบบพิเศษได้เลยครับผมนอกจาก monster เผ่าซอมบี้นะครับผมช่วง main phase เราสามารถการทำการรีมูฟการ์ดใบนี้ครับผมจากในสุสานจากนั้นเอาการ์ดเวทมนต์กับดักครับผมที่ชื่อ Golden Land ครับผมจากใน deck เอาเข้ามาเซตในสนามได้ครับผมสามารถใช้เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ได้แค่ turn ละ1ครั้งนะครับ ระเบิดพวงนะครับผมนะ เลือกเป้าหมายการ์ด monster หงายหน้าฝ่ายตรงข้าม1ใบครับผมทำการทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งซะและผู้เล่นทั้งสองฝ่ายครับผมจะได้รับความเสียหายครับผมเท่ากับพลังโจมตีดั้งเดิมของ monster ตัวนั้นนะครับอันนี้ก็มาเอามาทำลาย monster ครับผมนะ ระเบิดน้ำครับผมนะเมื่อมีการอัญเชิญ monster ขึ้นมาให้ทำลายการ์ด monster ทั้งหมดในสนามทันทีครับ ถัดมาครับผมอัญเชิญ monster แบบพิเศษครับผมจากใน deck ครับผมหรือจากในสุสานครับผมนะหากเราไม่ควบคุมในส่วนของ Elite monster เราก็สามารถควบคุมสามารถอัญเชิญ monster Elite ครับผมเข้ามาได้ครับผมและเช่นเดียวกันเรา สามารถใช้การ์ดใบนี้ได้ turn ละหนึ่งครั้งนะครับผมและเกิดการ์ดใบนี้ทำงานไปแล้วเราไม่สามารถอัญเชิญ monster เผ่าอื่นได้เลยนอกจาก monster เผ่าซอมบี้เท่านั้นหากการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถทำการรีมูฟการ์ดใบนี้ครับผมเพื่อเอาการ์ดเวทมนต์กับดัก Golden Land ครับผมจากใน deck เอาเข้ามาเซตได้นะครับใบนี้เนี่ยจะเป็นใบสำคัญใช้ในการอัญเชิญในส่วนของ Golden Land ขึ้นมือนะครับเอาเชิญเข้ามาในสนามนะ ใบถัดมาครับผมเป็นการ์ดกับดักทำลาย monster เช่นเดียวกันเป้าหมายการ์ด monster ฝ่ายตรงข้าม1ใบนะครับผมจากนั้นเนี่ยครับผมหลังจากเลือกเป้าหมายเสร็จปุ๊บนำการ์ด monster ครับผมจาก extra deck ครับผมที่มีพลังโจมตีมากกว่า monster ที่เราทำการเลือกครับผมจาก extra deck ถมลงสุสานนะครับและเช่นเดียวกันนะครับผมเรา พอทำลายใบนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือจบนะครับแค่นี้แหละหลักๆครับและ turn นี้เนี่ย เราไม่สามารถอัญเชิญ monster แบบพิเศษได้เลยครับผมนะจาก extra deck นะครับ สามารถใช้ได้ turn ละ1ครั้งกับดักพระเจ้าผมหากมีการอัญเชิญ monster หรือการใช้การ์ดเวทมนต์กับดักทำงานขึ้นมาปุ๊บเรายอมจ่าย life point ครึ่งหนึ่งครับผมเพื่อความสามารถใบนั้นเหล่านั้นไร้ผลครับใส่ไว้2ใบครับถัดมาครับผม ห้ามเวทครับผมตรงส่วนนี้ก็อย่างที่บอกนะตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่ในสนามเอฟเฟกต์ของการ์ดเวทมนต์จะไม่ทำงานทันทีครับผมและช่วง Standby Phase ครับผมเราต้องทำการจ่าย life point อย่าบังคับจ่ายนะครับผมต้องบังคับจ่ายนะและก็ ให้การ์ดใบนี้คงอยู่ต่อไปนะครับผมถ้าไม่จ่ายก็ถือจ่ายไม่ได้ครับผมการ์ดใบนี้ก็จะระเบิดทันทีนะครับ skill Day ครับผมเมื่อทำการสั่งการใช้การการ์ดใบนี้ครับผมเราต้องจ่าย life point 1,000 นะครับผมและ monster ที่หงายหน้าในสนามทั้งหมดเอฟเฟกต์จะไร้ผลนะครับ ทำให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายครับผมไม่สามารถอัญเชิญ monster แบบพิเศษได้เลยครับผมและเมื่อมีการ์ดครับผมเซตนะครับผมการ์ดที่ จาก deck ครับผมลงสุสานนะครับผมหรือการ์ดจาก field ครับผมลงสุสานให้ทำลายการ์ดใบนี้ทิ้งทันทีนะครับก็พูดง่ายก็คือเป็นหนึ่งในการ์ดที่เรียกว่าลำบากนะครับ ถัดมานะครับผมนะอัญเชิญ monster ครับผมเป็น type normal monster เผ่าซอมบี้เลเวล5นะครับผมพลังตี 1,800นะครับผมป้องกัน 1,500นะครับผมนะ เข้ามาในสนามการ์ดใบนี้จะถือว่าเป็นการ์ดกับดักอยู่นะครับผมนะและเช่นเดียวกันหากเราควบคุม monster ครับผม Elite Dragon ไอ Golden Lord ก็คือการ์ดใบนี้นะครับใบนี้เลยนะ key หลักของเรานะครับเราสามารถนะครับผมเลือกทำการสุ่มรีมูฟการ์ดในสุสานฝ่ายตรงข้ามได้ครับผมและเช่นเดียวกันถ้าเกิดการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ครับผมจากนั้นเอาการ์ด Elite ครับผมเวทมนต์กับดักนะครับผมจากใน deck ครับผมเอาเข้ามาเซตในสนามได้นะครับ ถัดมาเช่นเดียวกันครับผมอัญเชิญ monster ครับผมเข้ามาเป็น normal monster เผ่าซอมบี้ครับผมเลเวล5พลังโจมตี500ป้องกัน 1,800นะครับผมเข้ามาการ์ดใบนี้จะถือว่าเป็นการ์ดกับดักอยู่นะครับและเช่นเดียวกันครับผมเมื่อหากเราควบคุมในส่วนของอีก Elite Dragon ไอ Golden Lord นะครับตัวนี้นะครับผมตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราสามารถเลือกทำลายการ์ดหงายหน้าในสนามฝ่ายตรงข้ามได้นะครับผมไอ้ไม่ต้องบอกว่าในสนามสิไม่เกี่ยวกันในสนามฝ่ายตรงข้ามในสนามเราก็ได้ครับผมทำลายตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนะ และถัดมาครับผมหากมีการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะครับผมเราสามารถทำการรีมูฟการ์ดใบนี้ครับผมจากนั้นหาการ์ด Eldlich ครับผมเวทมนต์กับดักจากใน deck เขาเอาเข้ามาเซตในสนามได้นะครับ หลักๆก็มีเพียงเท่านี้ครับผมในส่วนของ Extra Deck ครับผมแนะนำให้ใส่พวก Exit ครับผมที่เป็น rank 10 rank 10 rank 5นะครับผมนะดังนั้นเนี่ย deck นี้จึงสามารถใส่การ์ดโหดๆได้หลากหลายครับแต่อย่างที่บอกไปนะ Extra Deck ผมยังไม่สมบูรณ์นะครับผมดังนั้นเนี่ยผมจึงสามารถเอาใส่พวกการ์ดพวกนี้ออกมาใช้ search จั่วได้เยอะจะใส่จริงๆถามว่า deck นี้ใช้จริงๆมีใครบ้างก็มีใบนี้ใบเดียวนะครับผมที่ใช้บ่อยๆนะก็คือในส่วนนี้เราสามารถถอด overlay บนการ์ดใบนี้ครับผมจากนั้นเลือกเป้าหมายการ์ด monster ฝ่ายตรงข้ามนะครับอัญเชิญเข้ามาในสนามนะครับ และ turn นี้เนี่ย อัญเชิญเข้ามาในสนามฝั่งเรานะครับและเช่นเดียวกันนะครับผมก็คือ ใบนี้จะไม่สามารถสั่งโจมตีได้ครับผมแต่ตัวที่สามารถอัญเชิญมาก็สามารถสั่งโจมตีได้นะครับ และถ้าเกิดการ์ดใบนี้ครับผมอยู่ในสุสานด้วยผลของเอฟเฟกต์ฝ่ายตรงข้ามนะครับนะเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากสุสานเข้ามาได้นะครับ ฮะก็เรียกว่าฝ่ายตรงข้ามทำลายการ์ดใบนี้ขึ้นมาเนี่ย turn หน้า standby phase ก็กลับมาคุยกันใหม่ได้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นประมาณนี้ใบนี้ครับผมซอมบี้2ตัวครับผมนะ หากมีการบูชยันครับผมตรงส่วนนี้เนี่ยเราสามารถสั่งบูชยันการ์ดซอมบี้นะครับผม อ๋อไม่ถูกทำลายอ๋อโอเค เอฟเฟกต์ครับผมเพิ่มเติมนะครับผมนะก็คือเราสามารถเลือกการ์ด monster ในสุสานฝ่ายตรงข้าม1ใบครับผมอัญเชิญเข้ามานะครับผมในช่วงเข้ามาในสนามในภาคตั้งป้องกันนะครับแต่การ์ดใบนั้นจะถือว่าเป็น monster เผ่าซอมบี้นะครับและทุกครั้งครับผมที่มี monster เผ่าซอมบี้ทำการอัญเชิญแบบพิเศษขึ้นมานะครับผมไม่ว่าจะด้วยกรณีใดๆจากสุสานนะครับตรงส่วนนี้เนี่ยเราจะได้จั่วการ์ด1ใบนะครับ ก็แน่นอนครับผมใบนี้มันจะคู่กับใบนี้แหละหลักๆเพราะมันจะกลับมาจากสุสานนะครับผมนะแต่มันรอดนะถ้ามันรอดโอเคนะครับหลักๆมาดูในส่วนของ replay คร่าวๆกันแล้วกันนะครับผมว่า deck นี้โหดยังไงต้อง deck นี้ต้องบอกเลยว่าถึงแม้ของไม่ครบก็ถือว่าโหดมากๆนะครับผมนะ ก็อย่างที่เห็นว่าผมอ่ะไม่ค่อยจะเพิ่งจะสร้าง ID ได้ไม่นานนะครับผมแทบจะไม่แพ้ใครเลยนะครับเห็นไหมเรียกว่าไม่แพ้เลยดีกว่าตั้งแต่สร้าง ID นี้มานะครับมาดูดีกว่าครับ ว่า deck นี้มันโหดยังไงมาอธิบายเป็น step เลยดีกว่านะครับ มาดูกันนะครับ มือเราขึ้นอย่างนี้ครับผมสิ่งที่เราต้องทำก็คือเอาการ์ดในส่วนของ Golden Land ใบนี้นะครับผมนะทำการ search หาตัวของตัวใหญ่ของเราครับผมมอนเข้ามานะครับและเช่นเดียวกันเราก็มีการ์ดจั่วเช่นเดียวกันนะโดยการรีมูฟการ์ดจาก Extra Deck นะครับผมนะ 3-6 ใบนะครับใบนี้เนี่ยเราเจอในส่วนของ deck อเล็กเตอร์นะครับอเล็กเตอร์ชาดอซะด้วยนะครับ เนี่ยใบนี้เราจะได้จั่วการ์ดนะก็เราก็สามารถทำเลือกได้ครับผมแต่แนะนำว่าในจั่วทันทีก็เอาจั่วหนักๆไปเลยนะครับ ยิ่งมีการ์ดเยอะๆมันดีกว่าอยู่ละ ฝ่ายตรงข้ามกับชาดอครับผมลำอยู่นะครับ ห้ามลง monster แบบพิเศษครับผมการ์ดความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือทำให้ turn หนึ่งเนี่ยผู้เล่นสามารถอัญเชิญ monster ได้พิเศษได้แค่ครั้งเดียวต่อ turn เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับอเล็กเตอร์ครับผมเอาอเล็กเตอร์ขึ้นมือนะครับ search การ์ด key จั่วการ์ดมานะครับ move ครับผม move ไป6ใบจั่วการ์ดมา2ใบนะครับ search เอาปราสาทแปะครับผมจ่าย100 800 search ในส่วนของ key หลักขึ้นมาครับจากนั้นทำการทิ้งลงสุสานครับผมเอาการ์ดลงแต่มันจะเป็นใบนี้ครับผมความสามารถของการ์ดใบนี้คือถ้าเกิดลงสุสานด้วยผลของเอฟเฟกต์การ์ดสามารถทำการรีมูฟการ์ดในสุสานได้ครับผมนะเขาก็เลยทำการรีมูฟสุสานของเรานะครับ ผมหมอบครับผมก็ใช้เอฟเฟกต์เหมือนกันนะเราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้จากสุสานเพื่อเอาตัวรอดหนีได้ครับ ฮะช่วง main phase กับดักใบนี้ครับผมช่วง main phase ครับผมเราสามารถอัญเชิญฟิวชั่นชาดอได้นะครับผมจากเดินใช้วัตถุดิบจากสุสานได้นะครับ ปิดเอฟเฟกต์ครับผมเขามาจิ้มใบนี้เพื่อปิดเอฟเฟกต์เรานะครับ ก็เป็นการ์ดคาสนามโง่ๆใบหนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว ฝ่ายตรงข้ามจะใช้เอฟเฟกต์มาเปิด skill เดย์ครับผมจ่าย life point 1,000 monster ที่หงายหน้าทั้งหมดเอฟเฟกต์จะไม่ส่งผลนะครับ ที่เหลือตอนนี้เขาก็ไปฟิวชั่นเอาตัวรอดไป ลงมานะครับปึ๊บ เอฟเฟกต์ไปทำงานนะครับ เอฟเฟกต์ไปทำงานครับ ตีเข้ามาครับผมเปิดการ์ดกับดักนะครับผมทำการอัญเชิญเข้ามาในสนามแน่นอนครับผมว่าระเบิดน้ำครับผมทุกครั้งที่มีการอัญเชิญ monster เมื่อไหร่ปุ๊บให้ทำลายการ์ดในสนามทั้งหมดนะผมเปิดการ์ดใบนี้ทำการอัญเชิญ monster เข้ามานะครับผมจากนั้นเปิดด้วยส่วนของการ์ดระเบิดอีกทีนึงทำให้ monster ในสนามทั้งสองฝ่ายสลายหายสิ้นเลยครับ ที่เหลือก็เอฟเฟกต์ทำงานนะครับผมในสุสานนะครับผม search หาของจาก deck ขึ้นมือนะครับ ก็ search fusion ขึ้นมานะ search monster ขึ้นมานะครับผม field โล่งนะครับ field โล่งเลย จั่วการ์ดมา1ใบนะครับ โม่3ใบครับผมเปิดการ์ดมานะครับผมเอามาเรียงนะครับผม เอาเกิร์ดแรงเข้ามาเป็น monster นะครับผมหมอบ3ใบครับ ฝ่ายตรงข้ามส่ง monster มาครับผมเราเปิดการ์ดตั้งป้องกันนะครับ1ใบ โจการ์ดขึ้นมาครับ อัญเชิญ monster เข้ามาตั้งโจมตีแน่นอนครับผม Exit rank 5ครับผมเขาเป็น2ตัวเป็นเลเวล5ทั้งคู่นะครับผมก็อัญเชิญ Exit rank 5ครับผม นะครับผม Crimson Knight Vampire นะครับตอนนี้เราไม่มีเอฟเฟกต์นะเพราะว่าด้วยผลเอฟเฟกต์ของการ์ดกิลเดนครับผมทำให้มอนการ์ด monster หงายหน้าในสนามเอฟเฟกต์ไร้ผลหมดเลยครับ ตีเข้าไปตั้งเข้าไปนะครับตายนะครับ จบ turn ฝ่ายตรงข้ามทำการรีมูฟการ์ดนะครับผมจบ turn เรานะเราก็ทำการรีมูฟการ์ดครับผมเพื่อเอาการมาเซตให้เรียบร้อย ฟิวชั่นครับผมชาดอต่อครับ ลงมานะครับผมเอฟเฟกต์ก็ไม่มีทั้งคู่นะ skill เดโดนระเบิดไปแล้วนะครับ แน่นอนครับผมก่อนฝ่ายตรงข้ามจบ turn นะ เราก็ทำการอัญเชิญ monster เข้ามาฝ่ายตรงข้ามใช้แม็กซี่นะครับผมแล้วก็ปาในส่วนของอูล่าครับผมทำให้แม็กซี่ไร้ผลนะครับไม่ให้จั่วนะ ก่อนจบ turn ครับผมก็เอารีมูฟไปนะครับผม2ใบแล้วเอาการ์ดจากใน deck ครับผมเอามาเซตในสนามนะครับ เอาละครับผมเข้า turn จั่วการ์ดครับ แน่นอนครับผมการ์ดใบนี้มันถูกทำลายด้วยผลของเอฟเฟกต์ฝ่ายตรงข้ามนะตัวของ Crimson Knight นะครับผมนะถูกตีตายขึ้นมาครับผมดังนั้น standby phase ครับผมเราสามารถนำการ์ดใบนี้กลับเข้ามาในสนามได้อีกรอบหนึ่ง หวนเข้าไปครับ เอาละครับผมเข้า turn จั่วการ์ดนะครับเอาละ main phase 1นะครับตั้งป้องกันหนีแล้วก็ยอมแพ้ไปแล้วนะสู้ไม่ไหวนะครับ นี่ก็ยอมแพ้ไปเลยครับผมรู้ว่าสู้ไม่ไหวนะ ต่ออีกทีนะครับจะได้เข้าใจในส่วนของ combo ให้ง่ายขึ้นนะหลักๆแล้วก็คือการพยายามในส่วนของหา monster elite ครับผม Golden Lord มาวางในสนามให้เรียบร้อยจากนั้นใช้การ์ดเวทมนต์กับดักครับผมคอยแกล้งป่วนบอร์ดฝ่ายตรงข้ามนะครับผมแล้วก็โดดขึ้นมาได้ด้วยเช่นเดียวกัน มาปุ๊บครับผมประมาณนี้นะครับ หมอบการ์ด4ใบและจบ turn ครับ ใช้เอฟเฟกต์การ์ดครับผมทิกเบลนะครับ ลงมาปุ๊บ skill เดย์เลยจ้ะ แน่นอนครับผมก่อนจบ turn เราดึงการ์ดมา1ใบครับผมเราสามารถใช้งานการ์ดได้แค่ turn ละ1ครั้งเท่านั้นนะครับเปิดใบทีนึงครับไม่สามารถเปิดพร้อมกัน2ใบได้นะเราดังนั้นผมต้องเรียกให้จบ turn ก่อนนะครับผมก่อนที่จะจบ turn ผมเปิด1ใบเข้า turn เราเปิดอีก1ใบครับ เป็น monster นะครับผมเรียบร้อยนะครับผมกับดักพระเจ้าจ่าย point 4,000 นะครับโดนระเบิดทิ้งไปซะ รีบูการ์ดครับผมเอามาเซตต่อ ทำการอัญเชิญ monster ครับผมเท่ากับจำนวน Beast ครับผมกับ Beast Warrior หรือเผ่าวิหกครับผมนะ ลงมาเพียบเลยนะครับ ลงมาพร้อมนะครับ เปิดครับผมกดได้ขึ้นมือครับปัง ฮะ เปิดหากองหาการ์ดให้เรียบร้อยครับผมตีเข้ามาตีไปเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยเคลียร์ อันนี้ผือมือลั่นนะครับผม โดนระเบิดไปเรียบร้อยครับ รีมูฟการ์ดนะครับผมเอาเข้ามาเซตต่อนะ ก็ต้องบอกว่ามีทั้ง search มีทั้งลงนะครับผมนะและก็ระเบิดฝ่ายตรงข้ามได้ถือว่าค่อนข้างจะโหดนะครับ กดแรกอีกทีนะครับ ลงมาคว่ำให้เรียบร้อย จั่วการ์ดครับ แน่นอนนะครับผมต่อเลยครับเอาการ์ดนะครับผมลงสารแล้วเอาขึ้นมือนะครับหลังจากขึ้นมือเสร็จปุ๊บเราก็สามารถเชิญ monster แบบพิเศษได้ครับผมซอมบี้จากในมือนะครับ หาของหาห้ามเวทครับ หมอบไปที่เรียบร้อยครับผม battle โอเคครับ อ่ะฮะ ฝ่ายนะครับทันเดอร์โบไหลคีมาเปิดห้ามเวทครับผมเอฟเฟกต์ไร้ผล เอาละครับผม ดึงการ์ดครับผมรีมูฟการ์ดเสิร์ชเซตการ์ดนะครับผมรีมูฟการ์ดก็เซตการ์ดต่อ แน่นอนครับผมอัญเชิญเข้ามาในสนามนะครับผมการ์ดกับดักของเรามีในส่วนของ Eldlich Golden Lord อยู่สามารถรีมูฟการ์ดในสุสานได้ครับ ตีต่อไปเลยนะครับ เติมเข้ามาเรียบร้อยครับ ทำการอัญเชิญ monster ครับผมลิงก์เข้ามาครับ เข้ามาเพียบเลยนะครับตรงส่วนนี้และก็ทำการอัญเชิญ Exit ครับผมเข้ามาแล้วครับผม ตั้งเข้ามานะครับ อ่าฮะ เมื่อมี Golden Land อยู่ในสนามผมกับดักใบนี้อัญเชิญเข้ามาในสนามและสามารถทำลายการ์ดหนึ่งใบที่หงายหน้าอยู่ได้นะครับ เรียบร้อยครับผมฟิลโล่ง ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันครับผมในส่วนนี้นะครับก็ถือว่าเป็น deck ที่จัดง่ายและก็เก่งมากอีก deck หนึ่งนะครับผมในส่วนของ Eldlich Golden Lord นะครับ list deck ก็ประมาณนี้ครับผมตรงส่วนนี้ combo ก็อย่างที่เห็นนะไม่ค่อยมีอะไรมากมายก็พยายามสิ่งสำคัญครับผมก็คือหาตัว Eldlich ครับผมเข้ามาในสนามให้ได้นะครับ นะ มาดูกันดีกว่านะครับ นี่ครับอูราก็ตรงส่วนนี้ก็ craft มานะครับผมบวกกับซื้อเองด้วยนะและเช่นเดียวกันนะครับผมในส่วนของอีกGolden Lord ครับผมใบนี้ก็ค่อนข้างจะถือว่าโหดเหมือนกัน ถัดมาครับผมก็คือไหครับผมไหละโมบจริงๆครับผมนะตรงส่วนนี้เราไม่สามารถจะใช้เยอะได้นะครับผมเพราะว่ายิ่งใช้เยอะ Extra Deck เราก็จะโดนรีมูฟไปเรื่อยนะครับ โอเคไอ้นี่ Extra Deck ก็คือเอาไว้จั่วการ์ดใบนี้นะครับผมใบนี้เอาไว้จั่วนะ ส่วนใบนี้ก็เอาไว้ search นะครับผมหลักๆแล้วส่วนที่เหลือก็เป็นการ์ดกับดักล้วนๆทั้งนั้นเลยนะมีทั้งปิดเอฟเฟกต์ครับผมอัญเชิญ monster แบบพิเศษครับผมนะ แบบนี้ก็แบบพิเศษเช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็ในส่วนของการทำการ์ดที่หงายหน้าอยู่นะครับ ไอ้อันนี้ใช้ในการ search ครับผมอันนี้ใช้ในการอัญเชิญ monster เผ่าซอมบี้ครับผมก็คือใช้ในส่วนของการ์ด search หาครับส่วนนี้เอาไว้ทำลายการ์ดครับผมการ์ด monster ที่หงายหน้าอยู่นะครับ ประมาณนี้นะที่เหลือก็เป็นพวกการ์ดกับดักพระเจ้าไอ้พวกนี้ห้ามให้ฝ่ายตรงข้ามเล่นอะไรมันง่ายๆนะครับตรงส่วนนี้ โอเคครับผมวันนี้ก็คงจะมารีวิวประมาณแค่นี้ครับผมหากชอบ deck นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมฮอสพิแคทวันนี้ขอตัวไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ